กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมเชิญชวนผู้ที่ชื่นชอบในกีฬามวยไทยนะครับได้ร่วมชมการชกในศึก The Hero Fight ซีซั่นสอง รำลึกหลวงพ่อคูณในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ หลังจากที่ทางด้านกระทรวงการกีฬา การท่องเที่ยวและกีฬานะครับได้ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดการชกมวยไทยในศึก The Hero Fight ซีซั่นหนึ่งขึ้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นและก็ได้รับการตอบรับจากผู้ที่ชื่นชอบในกีฬามวยเข้าชมการชกทั้งที่ขอบเวทีแล้วก็รวมไปถึงการถ่ายทอดสดเป็นจำนวนมากส่งผลทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมครับได้เตรียมเอาใจคอมวยไทยด้วยการจัดศึก The Hero Fight ซีซั่นสอง รำลึกหลวงพ่อคูณที่เวทีมวยชั่วคราวลานจอดฮอเก่าวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการนำเอานักมวยชื่อดังที่มีลีลาสุดมันทั้งเข่าทั้งศอกออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยแบบจัดเต็ม สิบ คู่มวยซึ่งคู่รองคู่เอกนั้นก็จะเป็นการขึ้นชกกันระหว่างเสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชขึ้นชกกับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธิน นะฮะมาต่อความมันกันกับมวยคู่เอกนะฮะก็จะเป็นการขึ้นชกกันระหว่างสุรชัยสอสมหมายจะขึ้นชกกับสตางทองชห้าพยัคฆ์ นอกจากนี้นะครับยังได้พบกับสองพิธีกรชื่อดังในวงการมวยไทยอย่างสมจิตจงจอหอนักชกเหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็ยังมีดารานักแสดงหนุ่มหล่ออย่างเจมส์กิจเกษมแม็กเฟดเดนนะฮะเป็นผู้ดำเนินรายการนอกจากนี้ยังมีการนำลิเกดีอย่างลิเกคณะก้องภพสกุลเพชรมาทำการแสดงในครั้งนี้ด้วยครับ ทั้งนี้ ศึก The Hero Fight ซีซั่นสอง รำลึกหลวงพ่อคูณที่เวทีมวยชั่วคราวลานจอดฮอเก่าวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ศึกนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปและจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ที สปอร์ต เจ็ด ด้วยครับ